เรามารับพร้อมกันเลยนะครับดูซิว่าจะเป็นอะไรนะครับไป3 2 1กดรับไปเลยครับผมปึ๊บ โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับกิจกรรมสายฟรีนะครับก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับหลังจากที่พี่ทำคลิปไปนะครับสอนแบบยังไงรับตั๋วฟรีนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่5นะครับคือจะได้รับในส่วนรางวัล login นั่นเองนะครับจะเป็นอะไรข้างในของขวัญตัวนั้นนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับหลายคนยังรออยู่นะครับรวมถึงพี่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าในกล่องนั้นเป็นอะไรนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่พามาสอนรับกันเลยในส่วนกิจกรรมแต่ว่ามันไม่ได้ชุดนะครับไม่ใช่ชุดแน่นอนนะครับสำหรับชุดจราชนนั่นเองนะครับก็จะไม่ใช่แน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอพาไปอัปเดตในส่วนกิจกรรมอื่นๆก่อนนะครับผมก็จะมีในส่วนกิจกรรมนี้เห็นพี่ใส่ไหม เป็นชุดนักแข่งนั่นเองนะครับ ห้ามพลาดห้ามพลาดแล้วก็จะมีตัวละครใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นตัวละครนี้ ไอริสนั่นเองนะครับ skill เนี่ยก็คือบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับสามารถเจาะ ice wall ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ skill บอกเลยว่าโกงจัดๆนะครับผมนะบอกเลยว่าโกงจัดใครที่ไม่ได้ไปจัดเนี่ยรีบๆไปจัดเลยนะครับสำหรับตัวละครใหม่นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมอื่นก็จะมีกิจกรรม top up นะครับเติมครบ399นะครับรับในส่วน skin มีดหัวตัดไปเลยนะครับนี่แล้วก็จะมี skin รถนะครับบิ๊กฟูดนั่นเองนะครับดูเอฟเฟกต์โคตรสวยนะครับดูมันจะมีสามเหลี่ยมนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ออกมานั่นเองนะครับดูสวยปะโอ้อย่างสวยเลยนะครับรีบๆมาจัดเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนนั่นเอง นะส่วนกิจกรรมครบรอบ5ปี Free Fire นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูในแต่ละอย่างกันเลยนะครับก็จะมีกิจกรรม login นะครับผม login ครบ5วันก็คือจะได้รับทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ วันพรุ่งนี้ นะครับจะสามารถรับเสื้อนะครับผม Attack All Round ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเพียงเข้ามาเล่นนะครับโหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องนะครับผม4เกมเท่านั้นนะครับเราจะได้ ในส่วนเสื้อ Attack All Round ไปเลยฟรีๆถาวรแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรสร้างห้องคาร์แลนด์1ใบนะครับ login เข้ามาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมเรเวลไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดนะครับผมจะเริ่มวันที่6เหมือนกันนะครับเล่นครบ5เกมนะครับรับในส่วนรูปปั้นตั๋วโกจับจำกัดเวลานะครับแล้วก็จะมี skin ล่ม ฟรีๆถาวรเลยในส่วนนี้นะครับส่วนกิจกรรมนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น วันที่6ปะนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นี่ที่ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวแน่นอนถ้ากิจกรรมเปิดเดี๋ยวพี่รีวิวเลยนะครับตอนนี้พี่ทำคลิปไว้ละนะครับรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ลงคลิปพี่รันเวลาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลแน่นๆรอกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิววิธีการเล่นกิจกรรมนี้เล่นยังไงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่อัปเดตในส่วนกิจกรรมอื่นก่อนนะครับก่อนจะรับของฟรีกันเนาะก็จะมีทางด้านกล่องตัวนี้อีก2กล่องนะครับ จะกลายเป็นของแรแล้วนะครับผมสำหรับเซตจารชนนะครับผมไอ้ทรชนไม่ใช่จารชนนะครับนี่นะครับรีบๆมาจับจองกันนะครับใครที่ไม่มีอันไหนนะครับเนี่ยนะครับรีบๆมาจัดกันเลยนะครับก่อนที่จะกลายเป็นของแรนั่นเองนะครับห้ามพลาดห้ามพลาดเลยสำหรับกิจกรรมนี้ นะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะที่ขอพี่มาให้รีวิวUID คนดังนะพี่ทำเป็นคลิปสั้นลงไว้แล้วแล้วก็พี่ขอบอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ รีวิว map ใหม่พี่รีวิวไว้ใน TikTok แล้วนะครับเพราะว่ามันหลุดมาจาก IG เยอะเลยนะครับพี่รีวิวไว้แบบ กระทัดรวดรัดเอ้ยอะไรวะกระทัดรวดรัด <laughs> เอาแบบง่ายๆคือแบบย่อๆนะครับแบบเข้าใจง่ายใน TikTok สามารถไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขออัปเดตอย่างหนึ่งสำหรับ Edit Part สิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองบอกเลยว่าซีซั่นนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับนี่อันนี้ชุดผู้หญิงนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ ชุดผู้ชายนะเดี๋ยวพี่พามาดูชุดผู้ชายแล้วมีท่าทางด้วยนะซีซั่นเนี้ยนะครับนี่ชุดผู้ชายเป็นไงโคตรเท่นะครับแล้วก็จะมีท่าทางโอ้โหเท่ดูดิ <laughs> เป็นท่าทางแกล้งตายนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าโอ้โหกระเป๋าชาบูปะเนี่ย <laughs> ดูดิโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็จะมีกล่องศพนี่โอ้โหมาเป็นหม้อไฟเลย โคตรเท่นะครับผมก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสิ่งที่อัปเดตเข้าใหม่แล้วก็ Edit Part แล้วก็กิจกรรมสายฟรีนั่นเองนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมล็อกอินนะครับรับได้วันนี้วันที่5เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมไป เราไปลุยดีกว่านะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นกล่องอะไรนั่นเองไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับกิจกรรมก็อัปเดตมาไปที่เรียบร้อยนี่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับวันนี้เนี่ยสามารถกดรับของฟรีได้แล้วนะครับมาดูซิว่า เราจะได้ของฟรีอะไรนั่นเองนะครับเรากดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ โอเคนะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับมันจะเด้งให้กดรับมาแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับจากปกติเนี่ยยังไม่สามารถรับได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยสามารถกดรับได้แล้วนะครับเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่า จะคืออะไรนั่นเองนะครับสำหรับกล่องของขวัญตรงนี้นั่นเองนะครับหลายคนรอมานานนะครับวันนี้สามารถกดรับได้แล้วมา เรามารับพร้อมกันเลยนะครับดูซิว่าจะเป็นอะไรนะครับไป3 2 1กดรับไปเลยครับผมปึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย นี่แหละครับของรางวัลนะครับ Free Fire ครบรอบ 5 ปีครับผมยินดีด้วยนะครับได้รับชิ้นส่วน สีทอง 300 อันนั่นเองนะครับนี่ได้รับยกเซิร์ฟเลยนะครับโอ้โห ของฟรีอุตส่าห์รอมานานนะครับผมได้แค่นี้เองเหรอเนี่ยนะครับผมก่อนหน้านี้ก็คือเป็นตั๋วนะครับผมนะก็คือสรุปได้ว่าไม่ได้ชุดนะครับไม่ได้ตัวละคร อะไรทั้งสิ้นนะครับในส่วนนี้เนาะก็ จะได้รับในส่วนเป็นชิ้นส่วนนะครับสีทองนั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็อันนี้สามารถกดรับได้แล้วนะครับสำหรับตาตรงนี้นะครับผม Free Fire ครบรอบ 5 ปีนั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมตามที่พี่บอกนะครับก็จะมีกิจกรรม Top Up นะครับเติมครบ 299 นะครับรับในส่วนตัวละครฟรีนะครับนี่ตัวละครไอริสที่เจาะ ice wall นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีแพ็ค นะครับเป็นแพ็คชุดนะครับนี่พร้อมชิ้นส่วนสีทองอีก 900 อันนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรจะเท่โคตรสวยเลยนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับแล้วก็อย่างอื่นนะครับสำหรับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวตอนกิจกรรมเปิดเลยนะครับผมก็ตามเวลานะครับอีก นับถอยหลังอีก4ชั่วโมง3ชั่วโมงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวแน่นอนไม่ต้องห่วงนะกิจกรรมอะไรมาใหม่นะครับแล้วก็ที่น้องขอมานะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวนะครับสำหรับ ที่ถามพี่ก็มาเยอะเลยว่าเซิร์ฟไหนนะครับพี่เซิร์ฟไหนที่เขารับ ของใหม่59ชิ้นนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายในส่วนคลิปนี้ด้วยนะครับพี่ได้คุยกับทีมงานแล้วนะครับว่า เข้ายังไงเป็นเซิร์ฟอะไรนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายนะครับน่าจะไม่ตอนเที่ยงก็ตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับส่วนอีกกิจกรรมนึงตามที่พี่บอกก็จะเป็นกล่องตัวนี้นะครับตามที่พี่บอกนะก็จะเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับนี่ เป็น แพ็คชุดนะครับชุดนักแข่งนั่นเองนะครับพร้อมกับหัว GM นะครับไอวอลกระเป๋าอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนี่แล้วก็ชุดโบย่าเดย์2021นั่นเองนะครับผมกล่องละ25เพชรเท่านั้นเองนะครับใครอยากได้ เสื้อตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับนี่วิตอเรียนนะครับนี่ รีบๆมาจัดกันนะครับเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนนั่นเอง นะครับอัปเดตมาคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ได้รับกันไปแล้วนะครับสำหรับของฟรีนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกลับคำว่าสวัสดีครับ